แล้วผมเข้ามาเลย Boy first
จะไปรับพ่อตอนวันที่ยี่สิบบ่ายๆค่ะ
ชั้นสามแปดเลย
เต็ม เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เข้ามาก่อน
เก้าร้อยห้าสิบเมตร
เก็บมา
เดี๋ยวลองพื้นติดเสื้อ
ไม่มีอะไรให้ดูเลย
ดนตรีน่านอนมาก อยากดูอะไร
มันจะมีแบบ ปิดไฟก่อนแล้วก็โชว์หนังกลางแปลง
อ๋อ
อย่างนั้น
แบบวันนั้นน่ะเหรอ
อืม
ห้าแฉก ชั้นสามสิบแปด ที่ชื่อชื่อที่สามแปด อืมใช่
หูอื้อไหม
ที่สามแปด
อื้อครับ
อื้อเหรอ
อื้อมากเลยครับ
แปลกวันนี้ไม่เป็นไรนะ
ถามเหมือนเป็น ถามเหมือนเป็น
ทุกทีต้องเป็นไงทุกทีอะ
ก็จะหนูเป็นนิดนึง
เป็นไหมเป็นแล้วเหรอ เราเป็น
อ้าวนี่
นี่เปล่าอุปทานเปล่า
ทานหมู
เฮ้ยหูตึงเอาไฟดับแล้ว
เนี่ยสิ่งที่พี่ต้องการนี่ของศพ เนี่ยถึงพอดีพี่หนุ่ม
โอ้โห พึ่งต่างเลย